นี้ยังไงโอ้โหฟรีมา1มา2มา3ไปแล้วครับผมยังไง ฟรีมา4ไปแล้วครับผมจังหวะนี้โอ้โหยังไงครับผมรอลุ้นตัวที่5ยังไงตัวที่5ไม่มาครับผมโอ้โห วิดีโอนี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้มีอายุไม่เกิน 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ โอเคผมก็ขอกราบสวัสดีชาว All In ทุกคนด้วยนะครับผมและวันนี้อยู่ในเกมสาวถ้ำอีกเช่นเคยผมวันนี้เราจัดกันแบบโหดๆไปเลยนะครับผมทุน 270ครับผมแต่เราจัดกันเป็นตาละ30เลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งติ่งหูติ่งแมวไว้ด้วยนะครับผมและตอนนี้จะรออะไรกันล่ะก็ไปกันเลยสิครับผมไปเลยผม จัดไปเลยผมตาละ30ครับผมแบบตึงๆกันไปเลยนะครับผมเรียกได้ว่าจัดกันแบบจัดหนักจัดเต็มโอ้โหฟรีมาซ้ายอย่างสวยมาแรกของเรามาแล้ว 18.00 ครับผมโอ้โห เรียกได้ว่าสุดจัดฟรีมาขวาอีกแล้วครับผมจังหวะนี้ยังไงโอ้โหฟรีมา1มา2มา3ไปแล้วครับผมยังไง ฟรีมา4ไปแล้วครับผมจังหวะนี้โอ้โหยังไงครับผมรอลุ้นตัวที่5ยังไงตัวที่5ไม่มาครับผมโอ้โหจัดไปครับผมฟรี 10 ตาครับผมโอ้โหจัดไปครับผมไม้แรกจัดมาก็ฟรีกันเลยนะครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าสุดจัดๆกันไปเลยนะครับผม แล้วเราก็จะมารอลุ้นนะผมว่าสาวถ้ำของเราจะตึงสักแค่ไหนนะครับผมโอ้โห เรียกได้ว่าบุกบ่าฝ่าดงกันเข้าไปเลยนะครับผมจังหวะนี้ยังไงไหลมายาวๆเลยครับผมโอ้โหจังหวะนี้ไหลมายังไงไม่มีอะไรเรืองแสงกับเขาเลยนะครับผม ยังไม่มีอะไรเรืองแสงกับเขาเลยนะครับผมอีก2ตาสุดท้ายเท่านั้นครับผมโอ้โห อีก1ตาสุดท้ายเท่านั้นจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่ายังไงโอ้โห มาครับผม 45.00 สวยครับผม 144.00 ก็มาคูณ10ไปแล้ว 480.00 ก็มาคูณ12ยังไงเคก็มา 72.00 ไปแล้วจังหวะนี้โอ้โห 3,360 ไปแล้วครับผมไม้แรกของเราโอ้โหเริ่มน่าตื่นเต้นกันแล้วนะครับผม เรียกได้ว่า1080มาอย่างสวยงามกันเลยทีเดียวนะครับผมโอ้โหเอาแล้วครับผมเริ่มตื่นเต้นกันขึ้นมาแล้วนะครับผมโอ้โห จัดกันไปแบบดุๆดันๆกันไปเลยนะครับผมจังหวะนี้ยังไง 1,200 1,300 ไปแล้วนะครับผม จัดกันไปยาวผม 1,600 ไปแล้วผม 1,600 ไปแล้ว 1,700 ยังไง 1,700 1,800 1,900 2,000 ก็มาโอ้โหจัดมา 6237.00 กันไปเลยนะครับผมเรียกได้ว่าสุดจัดๆกันไปเลยนะครับ เอาแล้วผมแล้วจบเป็นที่เรียบร้อยผมฟรีครั้งแรกของเราผมโอ้โหยังไงจบมา6264กันไปเลยครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าสุดจัดๆนะครับ ไม่ไหวครับผมอย่างนี้จัดมาขออนุญาตกระแทกไปเลยผมตาละ400ไปเลยผมสุดซอยไปเลยผมแหม่จัดมา 6,000 ขนาดนี้ต้องฮึกเหิมใจดีสู้ไปเลยครับผม อุ๊ยยังไงฟรีมา1มา2มา3ตัวที่4ยังไงตัวที่4ยังไงมาหรือเปล่าตัวที่4ไม่มาผมแต่บวกมาโอ้โห 3,200 ไปแล้วครับผมอย่างนี้โอ้โห 3,200 ไปแล้วจังหวะนี้ยังไงฟรีมา1มา2มา3ยังไงโอ้โหตัวที่4ไม่มาแต่จัดมาอีก 3,000 กว่าโอ้โห เรียกได้ว่าสุดจัดๆกันไปเลยนะครับผม จัดหนักจัดเต็มกันมาเลยนะครับ ไหลกันมายาวๆผมจังหวะนี้หน้าแดงมาโอ้โหหน้าแดงมา 2,000 โอ้โหเอาแล้วไงล่ะ J มา JQ มา 2640.00 ไปแล้ว1860.00 ก็มาจังหวะนี้ยังไงฟรีมา1มา2โอ้โห 6,500 ก็มาเรียกได้ว่าสุดจัดๆกันไปเลยนะครับผม หน้าแดงมาอย่างสวยผมตะกี้โอ้โหเรียกได้ว่ามานี่ใจหายแวบนะครับผม หน้าแดงมาอย่างสวยเลยนะครับผมตะกี้เราก็จัดไปเรื่อยๆแล้วผมจังหวะนี้ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนผมจังหวะนี้ยังไงโอ้โหสีเขียวมา240ไปแล้ว10ก็มา 40.00 ก็มาผม จัดมาอีก280เรียกได้ว่าตึงจัดๆกันไปเลยนะครับผมโอ้โห เรียกได้ว่าสุดจัดครับผมจังหวะนี้ KJQ ก็มาโอ้โห KJQ ก็มาจังหวะนี้ยังไง K ก็มา240ไปแล้วแล้วหน้าแดงมาโอ้โห 205,000 ไปแล้วโอ้โห ไม้นี้จัดหนักจัดเต็มกันไปเลยผม 1920.00 ไปเลยครับ โอ้โหไม้นี้ไม้เดียวจัดเต็มกันไปเลยนะครับผมโอ้โห 200,000 กว่าไปแล้วโอ้โหเรียกได้ว่าใจหายใจคว่ำกันเลยทีเดียวนะครับผม171819ไปแล้วครับผมโอ้โห 20,000 กว่าไปแล้วโอ้โห พูดผิดพูดถูกอะไรก็ขออภัยกันไว้ด้วยนะครับผมจังหวะนี้ยังไงโอ้โหแสนกว่า208โอ้โห 208,140.00 กันไปเลยนะครับผม โอ้โหเรียกได้ว่าวันนี้สาวถ้ำของเราเนี่ยจัดมาโอ้โหเรียกได้ว่าสุดจัดๆกันไปเลยนะผมโอ้โหสาวถ้ำของเรานี่เรียกได้ว่าสาวโหดกระโดดฟันกันเลยทีเดียวผม วันนี้ผมจัดมา 216,732.00 กันไปเลยนะครับแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมผมฝากนี่เลยฝากไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติ่งหูติ่งแมวเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆผมอย่าลืมกดกระดิ่งติ่งหูและคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมและสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวเนี่ยลาทุกคนไปก่อนเลยนะครับผมสวัสดีครับ